ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP 837 ตอน หวนรำลึก23ปีวันละสังขารหลวงปู่สวงกับหลวงตาสง ในครั้งสมัยที่หลวงปู่สวงยังมีชีวิตอยู่ วัดที่หลวงปู่สวงมาบ่อยๆนั่นก็คือวัดขยูง โดยทุกครั้งหลวงปู่จะมาสนทนาธรรมกับหลวงตาสงที่เป็นสหธรรมิกกับหลวงปู่ ระยะเวลาที่ผ่านพ้นมาจนหลวงปู่สวงละสังขาร หลวงตาสงที่ผ่านมานั้นช่วยเหลือคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยมาเป็นจำนวนมาก ซึ่งในสมัยก่อน คนป่วยที่ไม่มีเงินรักษาจะมาหาหลวงตาสงที่วัดขยูงให้หลวงตาช่วย ขณะนี้หลวงตาสงป่วย ขนาดเงินจะซื้อยายังไม่มี เรามารับฟังเสียงจากแม่ชี ที่อยู่ช่วยรักษาพ่อกันครับ แล้วหลวงตาสงเป็นไงสบายดี
อ๋อท่านไม่ค่อยสบายได้อาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะ
อ้าวเป็นอะไรอีกอะ
ตามภาษาแต่ก็เป็นไข้ค่ะ
เนอะ
ท่านถูกฝนจะเขาเรียกว่าไอ้โรคปอดนะท่านไอแบบไอแห้งไม่หยุดนะ
เหรอ
ก็ไปหาหมอ
ไปดูเช็คไอ้โควิดหรือเปล่า
อ๋อไปเช็คดูแล้วก็ว่าไม่ได้เป็นไรว่าเป็นหวัดเป็นธรรมดาจ้ะ ทีนี้ก็เลยไปหาหมอไม่หายมีชีก็เลยมาเอาไอ้อะไรเรียกว่ายาแบบพื้นบ้าน
อ่ะ
เขาเรียกว่าฟ้าทะลายโจรนะเอาใบมัน
อ๋อ
มาแบบชั้นให้สุด เอามาสามใบให้ท่านเคี้ยวนะก็รู้สึกว่า
มันแรงนะมันแรงนะระวังหน่อยนะ
จะก็ดีขึ้นค่ะท่านจะไอทุก
เออ เหรอ
ถูกกับอากาศตอนกลางคืนตอนชื้นท่านจะไอนิดหนึ่งนะ
อืม อืม
ก็เริ่มดีแล้วค่ะเพราะว่าโอ้ช่วงนั้นก็แย่เหมือนกัน
ใส่เสื้อหนาๆหาอะไรหนาๆห่มหน่อย
จ้า
อืม
ไอ้ท่านอาบน้ำทุกคนด้วยแล้วก็ ไปมันร้อนด้วยท่านอาบน้ำกลางวันนะนั่นท่านก็เลยล้มป่วย
อืม
ก็
อืม
ดูแลบางทีก็ต้มน้ำอุ่นเช็ดตัวให้ท่านจ้ะ
อืม
อยู่ไปเรื่อยๆนี่แหละจ้ะ
เนี่ยวันที่8เดือนหน้าเนี่ยจะครบ23ปีของการละสังขารของหลวงปู่สวงแล้วอ่ะเออ แม่ชี จะส่งหลวงปู่สู่นิพพานยังไงลองพูดเพราะๆสิ
ขอหลวงปู่สวงให้ขึ้นสู่นิพพานล่ะคะก็ขอให้ท่านขึ้นชั้นสวรรค์ชั้นวิหิมาลัยถือว่าท่านสู่สวงสวรรค์ภพภูมิที่ขอเป็นเทพเทวดาท่านหลุดพ้นจากนี่แล้วนะเป็นพระท่านเป็นพระอรหันต์จ้ะ
อืม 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 อืม
ท่านสำเร็จแล้วก็เราไม่มีอะไรที่จะพูดให้ท่านเพราะว่าท่านสำเร็จแล้วนั่นแหละ
อืม
คือความหมายว่าดีที่สุดค่ะท่านเป็นพระผู้สำเร็จพระอรหันต์อีกองค์หนึ่งค่ะ
แล้วตอนที่เจอกับหลวงปู่สวงเนี่ยหลวงปู่สวงเคยพูดอะไรกับแม่ชีบ้างไหม
ไม่ค่อยพูดนะท่าน
เหรอ
พูดท่านแต่ท่านพูดบอกไอ้บอกโยมให้ ช่วงหนึ่งนะท่านบอกว่า ถ้าเจอท่านตอนเด็กก็ ไม่ชีไปหาแต่ไม่ชีมั่นที่อยู่กับหลวงปู่สวงน่ะ
อืม
จะชอบไปกับป้านะ เพราะว่าเป็นอะไรล่ะเพราะแม่เสียนะเป็นกำพร้านะพ่อท่านบวชไม่ชีก็ติดตามป้าพี่สาวของพ่อ
อืม อืม อืม
ป้าไปหาแต่หลวงปู่สวงไม่ชีก็ติดตามท่านไปครั้งแรกก็รู้สึกดีใจ
อืม
ไปครั้งที่สองก็เกิดการว่าเลื่อมใสนะเห็นแม่ชีแล้วก็ศรัทธาเพราะว่าเห็นแม่ชีมั่นอยู่กับหลวงปู่ท่านไอ้ทำตึงหันถวายน่ะ
อืม
บรเขาเรียกว่าโปรบัติรับใช้นะท่านมีกระต๊อบเล็กๆอันหนึ่งนะหลวงปู่ไปไหนมาไหนไปที่ไหนก็แล้วแต่กลางคืนไปไหนก็แล้วแต่หลวงปู่ท่านมีลูกศิษย์เยอะเนาะไปทั่ว
อืม อืม ครับ
ทุกจังหวัดเลย ท่านจะก็ต้องจะแวะมาหาที่ในไอ้วัดโคแก้วนะหมายถึงกระต๊อบแม่ชีมั่นนะถ้าจำไม่ผิด
อืม อืม ตอนที่แม่ชีได้เจอกับหลวงปู่สวงตอนนั้นน่ะแม่ชีอายุประมาณเท่าไหร่อ่ะ
โอ้
กี่ขวบได้อ่ะ
กี่ขวบน่าจะเป็น7 ขวบค่ะ
อ๋อ7-8 ขวบเองเหรออ๋อ
จ้าเพราะป้าเขาชอบเดินไปหาไอ้หลวงปู่ตอนท่านชอบไปทำบุญนะ
อ๋อต้อง
มิชีก็อาศัยด้วยค่ะ
อืมต้อง
ป้าจะไปไหนตามท่านตลอดนะ
อืมก็ยังเด็กมากเลย
ก็ท่านไม่ค่อยพูดแต่จะพบท่านบ่อยนะ
อืม
ทุกครั้งก็กราบไหว้มิชีก็อยู่ห่างๆนี่ได้แต่ก้มอย่างเงี้ยนะ
อืมถ้าตอนนี้หลวงตาสงจะพูดถึงหลวงปู่ได้ไหม ถึงว่า23ปีที่หลวงปู่จากไปแล้วเนี่ย
ตอนนี้ท่านคงพูดไม่ได้เพราะว่า
เหรอ
ช่วงเป็นไม่สบายหนักก็เลยอาจจะลง
อืมอืมอืม อืมอืม
ประมาณนี้ค่ะ
โอเคโอเคไม่เป็นไร
ท่าน ยังไม่ฟื้นเต็มที่เท่าไหร่ค่ะ
อืม อ่าจะไม่
เพราะเป็นหนักค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ค่ะว่าพูดตรงๆค่ะ
อืม ฮะฮะ
อาการเป็นมากเลย
เหรอลูกเดินเหินได้ไหมตอนนี้
เดินได้นิดๆคือมิชีก็ ชันข้าวกำลังได้ค่ะชันไปไกล
อ๋อ
ยังอยู่ที่นี่ ทุกๆวัน จะมีเทวดารักษาหลวงปู่อยู่6 องค์ และหลวงปู่อยู่ที่นี่ประจำทุกวัน
อืมอืมอืม
ไปไกลไม่ได้เพราะว่าไม่ค่อยแข็งแรงค่ะช่วงนี้
อืม อ๋อ ตอนนี้
ท่านป่วย
อืม
จ้ะ
อืม
เป็นหนักเลย
เหรอ
จ้ะ
อืม
จ้ะเป็นโทรศัพท์หาใครก็ไม่ติดเลยค่ะแต่กลางคืนยิ่งกลางคืนยิ่งแย่มาก
อืม เหรอ
ไม่มีใครหายจ้ะท่านเป็นกลางคืนหมายถึงชักน่ะ
อ๋อเหรอ
ตัวงิดตัวงอท่านทรมานจ้ะ
อืม อืม
ไอแบบไม่หายใจน่ะมิชีก็
โอ้
วันนี้ว่านาทีสุดท้ายได้แต่อธิษฐานมองหน้าหลวงปู่ช่วยพ่อไปปู่ด้วยแต่
อืม อืมอืม
ไม่รู้จะอันนี้ยังไงก็ทำอะไรไม่ถูกเนาะวิ่งไปไอ้เขาเรียกว่าต้มน้ำน่ะ
อืม อืมอืม
ชงน้ำร้อน มาเช็ดตัวให้ท่านตลอดแล้วก็เอามาให้ท่านดื่มนะประคองท่านตลอดแล้วพยุงท่านดีนะที่ไม่ป่วย
อืม เออ ตอนนี้ปัจจัยเราก็พอมีไหมอ่ะ
ถ้าพูดตรงๆไม่มีเลยค่ะ
อืม เหรอ
จ้ามี
อืม
1,100ไปกดมาเหลือ200เอง
เหรอ แม่ชีลองบอกเลขบัญชีช้าๆนะอ่ะมีอยู่ไหมเลข อ่ะท่าน
มีค่ะ เดี๋ยว
ธนาคารอะไร
หาก่อน ต้องอยู่ในสมุด
สำหรับ FC ของทางช่องนะครับถ้าหากว่าท่านพอที่จะมีปัจจัยช่วยแบ่งเบานะครับแล้วก็ช่วยหลวงตาสงที่ตอนนี้ป่วยมากเลยนี่คือเสียงของลูกสาวของ
จาก
หลวงตาสงนะครับถ้าหากว่าท่านมีจิตท่านไม่ลำบากนะครับถ้าหากว่าท่านยังติดขัดสนอยู่ก็ไม่ต้องนะครับสำหรับท่านที่พอจะมีทางพอจะช่วยกันได้คนละนิดคนละหน่อยก็ยังดีเอาละครับแม่ชีครับหมายเลขบัญชีธนาคารอะไรครับ
119ค่ะ
เลขบัญชี119
/1แล้ว 258จ้า258
-1 258
165ค่ะ
165 บัญชีธนาคาร
จ้า ธนาคารกสิกรไทยค่ะ
กสิกรไทยชื่อบัญชี
สิรินทิพย์โต๊ะทอง
อะไรนะฮะ
สิรินทิพย์โต๊ะทอง
อ๋อสิรินทิพย์โต๊ะทอง แม่ชีลองบอกเลขบัญชีช้าๆอีกทีหนึ่ง
ค่ะซอสิ 119 -1 258 165ค่ะ
ครับเอาละครับเราก็ทางช่องหวังเป็นอย่างยิ่งว่า หลวงตาสงก็ตอนนี้กำลังลำบากด้วยนะฮะแล้วก็อายุมากแล้ว แล้วตอนนี้ก็
ค่ะ
เงินในบัญชีก็เหลือแค่เพียง200 บาทเองนะครับ
แต่ขออนุโมทนาสาธุกับสะพานบุญทุกท่านนะที่ช่วยเหลือแม่ชีกับหลวงปู่คือหลวงปู่ท่านลำบากจริงๆค่ะ
อืมครับ
เราถ้าไม่นี้เราก็จะไม่กล้าที่จะรบกวนแล้วแต่ศรัทธาสะพานบุญค่ะ
อืม
ที่ท่านจะอนุเคราะห์เมตตาค่ะเพราะว่าให้มาดูกันในอยู่ตรงนี้ได้เลยค่ะ
อืม อืม
ว่าช่วงที่ท่านป่วยเนี่ยก็แย่มันลำบากสารพัดเลยไหนจะไปหาหมอไหนจากการที่อยู่อาศัยแม้กระทั่งห้องน้ำก็
อืม
บางทีก็ต้องให้พ่อไปอาบข้างนอกเพราะว่าใช้ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าห้องน้ำไม่มันที่เดียวกันห้องน้ำกับห้องส้วม
อืมอืม
นี่เวลาอาบถ้าอาบไปอาทิตย์หนึ่งก็เดือนละ400ต้องให้เขาสูบออกค่ะเพราะงั้นมันท่วมมันอยู่ยากค่ะ แต่ห้องน้ำไม่เป็นไรแต่ห้องเปรตแต่ห้องส้วมของหลวงปู่นี่แหละ
ฮะ อืมอืม
จนตัดสินใจให้ท่านออกอาบน้ำข้างนอกนี่ท่านก็ป่วยด้วยอย่างนี้ท่านเดินไปลำบากอะไรประมาณนี้
อื ม
เพราะว่าถ้าท่านแข็งแรงท่านจะเดินออกข้างนอกท่านพูดบอกว่าถ้าเราอาบข้างในเราไม่มีเงินที่จะนายจะซื้อกับข้าว
อืม
นายจะไอสูบห้องส้วมท่านพูดอย่างนี้นะ
เออ
ขอขอบคุณท่านค่ะ
อืม อืม
แค่ท่านให้ความเมตตาให้มิชีกับพ่ออยู่ตรงนี้ก็ถือว่าดีมากแล้วค่ะ
อืมโอเค
ก็ถือว่าได้แสงสว่างจากได้ปัญญาค่ะ
แล้ว อืม อ่ะโอเคงั้นอย่างนั้นก็เราก็รอ
ขอบคุณ
สายทานน้ำใจจาก FC ของทางช่อง
ค่ะก็กราบขอบคุณนะคะอนุโมทนาอีกครั้งนะคะ
ทางช่องขอเป็นสะพานบุญให้กับทุกๆท่าน ที่มีความประสงค์ที่จะช่วยหลวงตาสงค์ที่กำลังอาพาธได้ที่ธนาคารกสิกรไทย หมายเลขบัญชี 119 1 258 165 ย้ำ ธนาคารกสิกรไทย หมายเลขบัญชี 119 1 258 165 สำหรับท่านที่ไปงานวันครบรอบ 23 ปี วันละสังขารหลวงปู่สวง ขอเชิญท่านแวะไปกราบไปเยี่ยมเยียนหลวงตาสงฆ์ที่วัดขยูงซึ่งอยู่ไม่ไกลจากวัดไพรพัฒนานะครับ จะเป็นกุศลที่ยิ่งใหญ่ เหมือนดั่งคำของพระพุทธเจ้าที่ตรัสว่า ถ้าทำบุญกับเราโดยให้แก่ภิกษุที่อาพาธเหมือนกับทำบุญให้เรา ดังนั้นอานิสงส์ทำบุญพระสงฆ์ที่อาพาธ จะทำให้ชีวิตของเรานั้นไร้โรคภัยไข้เจ็บ โรคที่อยู่ที่ตัวจะเบาบางลงจะหายไป โรคร้ายและสิ่งที่มองไม่เห็นทั้งหลายจะพินาศหายไป ทำให้ชีวิตปลอดภัยแคล้วคลาดจากอุบัติเหตุเพศภัยทั้งหลายตลอดจนถึงส่งผลให้ชีวิตนี้เจริญรุ่งเรืองทำอะไรสำเร็จไม่ติดขัด การงานการเงินคล่องตัวอย่างง่ายดายทันตาเห็น อิดิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาลสัจจังอิริคิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวงให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออกถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กันหลวงปู่สวงอาจจะช่วยเขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับสวัสดีครับ